ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนคลิปนี้มาดูหลักสิบบนของเรานั่นเพื่อนนะหลักสิบบนเก่าของเรา เดินยาวๆนั่นเพื่อนนะ สูตรที่จ้องอยู่นี่ เดินน่าจะปีกว่านั้นเพื่อนนะ31 32 33 33งวดที่ผ่านมา เฉพาะสูตรนี้33งวดที่ผ่านมา อีกสูตรหนึ่งก็เดินยาว60กว่างวด เดี๋ยวค่อยดูนั่นเพื่อนนะ ดูสูตรนี้ก่อน อ่ะ ก่อนเข้าดูแนวทางของเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็น แนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขึ้นมานั่นเพื่อนนะดูแต่ละสูตร ผมเอาแม่สูตรมาถ่ายเห็นเพื่อนเลยนะว่าผมไม่ได้จับชน ไม่ได้จับชนเขียนใหม่เอาแม่สูตรถ่ายเลยแต่ละสูตรเลย คลิปนี้ <coughs> สูตรที่เรายกไป บางสูตรมันหลุด ผมได้เลือกเอาเฉพาะสูตรที่ว่า มันเข้าอยู่ในเล่มแล้วมาถ่ายเห็นเพื่อนไป ก็ สูตรนี้เดิน30 31 32 33 34งวดนี้นั่นป่ะนะ34งวดนี้ ที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมา8 9 8 5 5 0 2 4 6 8 9สูตรแรกนั้นเพื่อนนะ34งวด สูตรแรก เขียนไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะเอา สูตรตรงนี้มา ดึงออกมาให้เพื่อนดูดิ ที่เป็น ดูสูตรนี้นั้นเพื่อนนะเดิน60งวด ดูสูตรนี้ตามนี้ก่อน สูตรนี้สูตรที่2 8ดูสูตรที่2ก่อนนั้นเพื่อนนะเขียนลำดับ2เขียนลำดับ2เดิน29งวดติด ปากกา เดิน29งวดติดสูตรนี้ มี8หลัก10 0หลัก10 5หลัก10 9หลัก10 4หลัก10 7หลัก10 7หลัก10 9หลัก10 9หลัก10งวดที่ผ่านมางวดนี้ งวดนี้อันนี้เป็นสูตรที่2 8 8 0 8 0 1 2 8 0 1 2 3 4 5อ่ะ ดูสูตรยาวๆนั้นเพื่อนนะ61งวดนี้ยังไม่หลุด งวดที่2 3งวดที่ผ่านมาผมเอาสูตรนี้ไปชนกับอีก2สูตร ผิดเพื่อนๆเดี๋ยว ยกออก ดูนี่เลย แต่ผมยังไม่ได้วงมาวันนี้ เลข2เข้าหลัก10ก่อนหน้านี้ผมยก ผมลอกจากเล่มนี้ไปเพื่อนลอกจากเล่มนี้ไปแล้วไปชนกับอีกสูตรหนึ่งเขาไอ้สูตรชนนะเขาผิดเหลือสูตรเดียวนี่ ยาวๆ เลข6หลัก10เลข5หลัก10เลข4หลัก10เลข7หลัก10เลข9หลัก10โอ้มันในเลื่อนให้ดู นะงวดที่ผ่านมาปากกา8 9 8ตำแหน่งเดียวกันมา งวดหน้านี้จะเป็นตำแหน่งไหนมา ตำแหน่งเลข9ไม่มีแล้วงวดต่อไป หลัก10เพื่อนๆ3สูตร3สูตร ผมจะปรับขึ้นมาหน่อยหนึ่งเอาดูตัวชนนั้นเพื่อนนะ ดูตัวชน ปรับขึ้นมาก็เห็นไม่หมดเลย เห็นไม่หมด ผมจะเขียนข้างบนนั้นเพื่อนนะ ผมจะเขียนข้างบนข้างล่างนี่ผมจะไว้เขียน2ตัวบนให้เพื่อนไป ตัวชนนั้นเพื่อนนะผมจะวงตัวชนก่อน มี0มี0มี0มี2มี2มี2มี4มี4มี4 มี5มี5มี5มี8มี8มี8หมดแล้วนั่นเพื่อนนะหลักสิบ หลักสิบชน มี0นั่นเพื่อนนะ ผมจะเขียนข้างบน มี0มี2มี4มี5มี8หลักสิบหลักสิบบน หลักสิบบน ได้0ได้2ได้4ได้5ได้8 0 2 4 5 8หลักสิบบน หลักสิบบน0 2 4 5 8ต้องมาตัวหนึ่ง ต้องมาตัวหนึ่ง หลักสิบบนข้างล่างปกติผมจะเขียนตัวชนไว้ข้างล่างนั้นเพื่อนนะ ที่นี่ ข้างล่างนี้มันเหลือช่องว่างอยู่ผมจะเขียน2ตัวบนให้เพื่อนไป คลิปถัดไปนั้นเพื่อนนะ คลิปถัดไปจะเขียน2ตัวบนเมื่อเราได้หลักสิบแล้วได้หลักหน่วยแล้วจะเขียน2ตัวบนให้เพื่อนไป หลักสิบได้5ตัวหลักหน่วย หลักหน่วย หลักหน่วยผมถ่ายไปคลิปที่ผ่านมาได้7ตัว ต้องมาตัวหนึ่ง อ่ะ ดูจำนวนงวดนั้นเพื่อนนะ สูตรกลางนี่เดิน30งวดนี้สูตรนี้เดิน34สูตรนี้เดิน60สูตรนี้เดินยาวที่สุดแต่หลายตัวของเขา8ตัวพวกนี้7ตัว ตัวชนมี0มี2มี4มี5มี8หลัก10มีเลขกี้อยู่3ตัวมีเลขคู่อยู่ตัวหนึ่ง ตัวไหนจะเป็นหลัก10ตัวไหนจะเป็นหลักหน่วย คลิปนี้ไม่ เราจะไม่ยังไม่ต้องตัดนะเพื่อนนะ ยังไม่ตัดเอาหมด อ่ะ เอาไปเป็นหลักสิบนั่นเพื่อนนะชอบตัวไหนเอาไปชอบ2ชอบ0ชอบ2ชอบ4ชอบ5ชอบ8เป็นหลักสิบบน อ่ะคลิปนี้เท่านี้นะเพื่อนขอบคุณเพื่อนทุกคนครับสวัสดีครับ